เอาเนี่ย เฮ้ย เออเอาเอาเอา
โอ้ย
เอาเอาเอา เอ้ยเอาเข้าไปเอาเข้าไปลูกเอาเข้าไป เอาเข้าไป โอ้โหจะพาไปเปิดหมวกเอาเลยเอาเลย เอาเอา เอ้ยเอาไป
นักร้องลุกขึ้นเต้นหน่อยเร็ว
เอา เออ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
นักร้องมาขึ้นเลยว่ะ
หัวอย่าใส่ใจ
อ้าวอ้าวโอ้โหโอ้โห
ความสุขทางใจ
โอ้โห
ใจ
ตอนนี้ถูก
เออเออเออ
เอาไม่เด้งเลย
บุญอยู่ใส่ขอแต่ได้ยินเสียง
อ้าวอ้าว
ฟ้าเปียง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 
เออ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
บอกเคยเบื่อหมอลำอยู่ใส่ผู้เฒ่าสาวสาวเสือ
อ้าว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 เอาก็ได้เอาก็ได้เอาไปเอาไปเอาไปเอาเอาเอา เออ
คนโสดขยับมา
พอได้ปะเนี่ย พอคำแพงได้ปะเนี่ย
นักร้องลุกขึ้นเต้นหน่อยเร็ว
อ้าวอ้าวเออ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  เออเออเออ
แดนเซอร์ห้าวจะตายเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เออเออ เออ
ลืมคนที่ทิ้งเราไป
เออเอาเข้าไปเอาเข้าไป พาไปเปิดหมวกเออเออ
โทรศัพท์ใครมาซัดมาอยู่ในมุมมืดมัน แจ้งเป้ง
เต้นเต้นเต้น
บัก
นักร้องเต้น โย่
เออยาวยาวยาวเอายาวยาวยาว
เห็นไหม โอ้ยแดนเซอร์หาวหมอลำอีหยังวะ
เอ้ ยยาวยาว
บ่ได้ค่าจ้างแล้วเลย
ยาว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 
ไม่ได้เรื่องเลยวะ
เออเออเออ
ไม่จ้างนักร้องแล้วล่ะ
โอ้ยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะเด้
จ้างแดนเซอร์อย่างเดียวเลยเนี่ย
อกันชอบใจกดไลค์ด้วยนะจ๊ะกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ อ่ะ1 ไลค์ 1,000 หมื่นไลค์เลยนะจ๊ะเออเออเออ
เออ โย่โย่
พร้อมบ่ค่ะ
เออ
คนโสดขยับมา
นักร้องก็ลุกขึ้นไหม นักร้องก็ลุกขึ้นยืน แล้วมันทายคาราโอเกะอยู่เนี่ย
นี่ก็ลองเพลงมวนนั่นน่ะ
เงาเงาสาวบอลเงาเงาเงาชีวิตของเราอย่าเศร้าอย่าซึม
เออว่าได้แย่งมือนักร้องเลย
เอ้ยสุดยอดสุดยอด
แต่นักร้องว่าหาวอ่ะ
ไปเป็นตำแหน่ง
ปากกาคิ้วกันเนี่ย
ก่อนผู้ใด
มันอย่าซ่อน
เวทีกับบ่
สุดยอดเลย
หัวใจมัน
เมื่อนี้อันไปสีขาวแล้วจ้ะพี่น้องก็เลยพากันมาต้มไก่สู้กัน
โอ้ยเนี่ยแล้วเสื้อเดี๋ยวหาวจังวะ
มันว่าอยากได้ปูนีวิปี
กิน โอ้ยแตกเรียบร้อยแล้วค่ะบัดนี้
มันก็ได้ฝ่าได้หน้าด้วย
<laughs>
แตกวะน่ะ
เออ
ปูนีวิปี
เออโอ้โหสุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลยค่ะ
ปูนีวิปีวิ
โอ้ยยังไม่ได้แพร่ภาพสดเลย ต้องลงอีกเลย นี่บันทึกไว้
เดี๋ยวช่วงเทศกาลมา
โอเคค่ะ
จัดไปนี่
เดี๋ยวเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวอัดไม้จ้าพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถูกใจ โอเคค่ะ บ๊ายบาย